สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางเลยค่ะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ แนวทางหวยฮานอยจะฮานอยมัดรวมมื้อนี้วันที่16เดือน6จะเดือนมิถุนายน2567วันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ วันที่16นี่คือรุ่นลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะโอ้โหมื้อนี้ทรงเงียบเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย แอดจอยลงให้2สูตรจ้าสูตรแรกมื้อนี้วันที่16แนวทางสูตรที่2แอดจอยลงให้ก่อนแนวทางฮานอยเนาะจะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็ย้อนหลังได้เลยเนาะส่วนสูตรที่2จะแอดจอยลงให้ไปตั้งแต่วันที่15สูตรแรกเนาะจ้ะขอโทษขออภัยเลยสูตรแรกนี่รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้ตั้งแต่วันที่15เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบถ้าสนใจก็ย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบเผื่อมีตัวที่ตรงใจเผื่อมีตัวที่ คือกันเนาะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบตัวที่ตรงใจแล้วก็จังคอยตามเนาะจ้ะสำหรับผล ฮานอย มาร่วมของวันที่15จ้ะ วันที่15น้อยมารวมเด่นไปที่25วิ่งลูด สำหรับผลจะรอบแรกเฉพาะกิจ บนออก976ผ่านไป2ตัวล่างเฉพาะกิจ75เข้าไป57เน้นผิดตัวจะเน้นหา6กับหา8มาหา7เด่นหาวิรุธหามา สำหรับรอบพิเศษจะบน194รอบพิเศษ194แนวทางของเฮาสูตร3ตัวเข่า3ตัวโตดจนได้จ้ะมื้อนี้แตก3ตัวบนรอบพิเศษจ้า3ตัวโตดมา194แอดจอจับให้149โอ้โหปังเวอร์ รอบพิเศษจ้าแต่ว่าเน้นพี่ตัวจะเน้น358กับ457เข้ามาคู่นี้เนาะ194 149จ้า สำหรับ3ตัวบนรอบพิเศษจะ2ตัวบนพิเศษคือ94 94สุดกันแอดจอยมี4แต่บริจับ4กับ49ให้เนาะจ้า46จากกับหัว47 48 45มา49 94สำหรับรอบ พิเศษ2ตัวบนเนาะจ้า เข้าสุด3ตัวจ้ะสำหรับ2ตัวล่างรอบพิเศษคือ39ผ่านไปสำหรับรอบปกติจะ369โอ้โหเก้าเดินดี ผ่านไปจากของเรามีหาเก้ามา69จะ2ตัวล่างรอบปกติ35 35ก็ผ่านไปเนาะรอบปกติจะสำหรับรอบ VIP บนออก084 84เข้าไปที่48อยู่ในชุดกันจ้ะ สำหรับ2ตัวราง VP 41 41ชุดกันปัง แต่บริจับให้41เนาะจ้ะโอ้โห สุดกันนี่คือปังเกินเมื่อนี้ สำหรับ แนวทางฮานอยมาร่วมแนวทางของเฮาผลสรุปแนวทางของเฮาเมื่อวานตามนี้เลยจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามด้วยจ้าสำหรับสุด3ตัวมีพี่น้อง FC แต่ใดนำไปเป็นแนวทางหรือจิ้มไปเป็นแนวทางคอมเมนต์ บอกแอดจอยได้เนาะจ้าสำหรับสุด3ตัวนี่ถือว่ามีพี่น้อง FC ได้อยู่เนาะเมื่อวานเห็นคอมเมนต์มาอยู่กันอยู่เนาะจ้า ยินดีกับคนติดตามจ้าสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมจ้า ก่อนสิไปรับชมกะขอฝากคำเตือนนิดหนึ่งจากแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามจะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจก็จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบบ่ถูกใจคือปล่อยผ่านจ้าสำหรับวันนี้เด่นไปที่008วิ่งรูดจ้าสำหรับมัดรวม จับคู่ เมื่อวานไอ้จอยติดเบิ่นกับเบิ่นบ่มาแล้วจ้ะโอ้หาแนวทางฮานอยช่วงนี้เอายากเด้อจะติดเบิ่นนี่เบิ่นยังบ่มา03 04 05 03 04 05ตามด้วย09สำหรับเด่น8วิ่งรูด8จับคู่89 81 82 84กันจ้า43โอ้เมื่อนี้กัน4 43 45 46ตามด้วย47นี่คือชุดกันจ้าสำหรับ3ตัวบนมือนี้จะหายไปที่084 3ตัวถ้ามักถ้าชอบกาจังคอยตามเนาะ382 4 0 3 8 9 2นี่คือสุด3ตัวบนฮานอยมาร่วมของมือนี่จ้า สำหรับแนวทางของแอดจอยมื้อนี้ติดเบิ้ลเลขชนกันแค่11กับ00เองเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นบ่ขอกันเบิ้ลให้ละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลสายเบิ้ลก็ลองพิจารณาเบิ่งได้จ้ะแต่ว่ามื้อนี้เบิ้ลนี่คือชนหน่อยเนาะจ้ะชนกันแค่11กับ00เอง สำหรับสายเบิ้ลของเฮาจ้ะสำหรับ ตัวเน้นวันนี้ขอเน้นไปที่04กับ03 81 82ชุดกัน46 47 46 47กับมาเน้นเอา45 45กับ47ละกันจ้ะสำหรับ3ตัวจ้ะเน้นไปที่382 403นี่คือ ตัวเน้นจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมารวมแนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้าแนวทางของแอดจอยนี่คือสิอยู่ในระหว่างประมาณนี้เนาะจ้าเพราะว่านี่คือ4น้อยจ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบใดก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆละกันเนาะจ้ามื้อนี้รุ่นหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้าก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า